ที่รัก
จ๋า โอ้โห
Non l'hai visto ancora?
No.
<laughs> อยากกินอะไรวันนี้
อร่อย
อยากกินอะไร
ผัดผักบุ้ง
ไหนพูดใหม่สิ
ผัดผักบุ้ง
ต้องพูดให้ชัดไม่งั้นอดกินนะ
อร่อย อยากกิน
สวัสดีค่ะทุกคน ดาดา ถั่วฝักยาวกำเบ้อเริ่มเลยนะคะไม่ได้มีแค่ผักบุ้งเท่านั้นมีถั่วฝักยาวด้วยนะวันนี้ผักสดๆกรอบๆหวานๆจากสวนของพวกเรานะคะถั่วฝักยาวนี่คือแบบดกมากเลยไม่เคยปลูกถั่วฝักยาวดกขนาดนี้กุ๊กไก่รู้เคล็ดลับแล้วปุ๋ยคอกนะคะต้องใส่ปริมาณเยอะมากๆเลยดกมากจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน
น้ำหวานขอเมนูอะไร วันนี้
ผัดพริกถั่ว
ผัดพริกถั่วต้องพูดให้ชัดนะพูดไม่ชัดจะไม่ได้กินนะ
ผัดพริกถั่ว
เพราะป๊าเขาบอกไปแล้วป๊าเขาอยากกินอะไรทำไมต้องเหลือบมองบนด้วย
ให้พูดอะไรผัดพริกถั่วอย่างนี้เหรอ ไม่เข้าใจ
น้ำหวานเขาบอกแม่ว่าแม่จะทำเมื่อไหร่หนูจะเป็นคนหั่นถั่วให้เองเพราะว่า เห่อเขียงใหม่
ไม่ใช่แค่เธอเคียงใหม่แต่ทุกครั้งที่แม่หั่นหัวแม่จะหั่นยาวมาก
เฮ้ยอ๋อนั่นยาวแล้วเหรอลูกชอบแบบสั้นๆไม่บอกแม่ล่ะ
ใช่หนูชอบแบบเป็นข้อๆมากกว่า ก็จะได้หั่นอีกด้วยใช้เขียงด้วย
เห่อเขียงใหม่นั่นเอง
หมดเป็นรอบที่100 ล้าน ใช้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อืม
ดมกลิ่นใหม่ ดมกลิ่นน้ำยาล้างจาน
หวังขี้มูกติดนะ
ไม่ติดสั่งแล้ว นี่
ลูก กินเย็นนี้นะลูกนะ
อะ เออน่าคือไม่ได้หั่นผักนานมากเลยอะ
ลูกหั่นถั่วแม่ก็มาหั่นผักบุ้งนะคะ จะหั่นไม่ยาวนะ กินง่ายมากกว่านะคะ เฮ้ยเจ้าเต่าแม่หั่นผักบุ้งเสร็จแล้วนะเจ้าอุ้ย
อุ้ย
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
เป็นไงล่ะหมดหัวเราะ
è affasciatone, no? Chi lo sa, è affasciatone.
โอ๊ยอย่าดิ
È affasciatone.
อะไรอีกล่ะพี่
Questo è sempre couscous, però vedi, guarda com'è.
จะให้ ดูอันนี้
Questo è più grosso.
กูก็จะให้ดูว่าคุสคุสมันคืออะไรนะคะ
Questo è un altro tipo, è più grosso, vedi?
มันทำจากแป้งสาลีใช่ไหมที่รัก
Eh?
Fatto da farina di grano sì
Grano, sì. Vedi, questo è più grosso però.
อร่อยหอมนะ มันจะสีเหลืองๆนะคะ
Vedi?
อันนี้พี่มิก เพิ่งซื้อมามันใหญ่
Perché poi un pochino gonfia.
อ๋อ si prova a fare questo
No, no, facciamo questo. Tanto
อันนี้อร่อยกว่ากูไก่ชอบอันเล็กๆอ่ะ
è più piccino il sacchetto. Qui quando si apre magari sentiamo di più. Vedi, granelli grossi. Questo è un chilo.
ทำง่ายด้วย ดีมาก สับแรงๆ มีกระต่ายอบด้วยนะคะ อบในกระทะ เมนูโปรดของพี่มิกเลย ของน้ำหวานด้วยใช่ไหมน้ำหวานก็ชอบ แต่วันนี้จะกินผัดพริกถั่ว
ใช่
2 แก้วครึ่ง พี่มิกจะใส่น้ำ2 แก้วครึ่ง คุสคุส2 แก้ว
Poi ci si mette un pizzico di sale.
ใส่เกลือนิดนึง น้ำมัน มะกอกหน่อยนึง แล้วก็ต้มให้มันเดือดนะคะ
Allora, qui l'acqua bolle, si spenge.
น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊ส
Dove appoggio il coperchio?
Qua dentro
Eh sì, ma però tanto ce l'ho da rimettere.
แล้วก็เอาคุสคุสใส่ลงไป เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ2 แก้ว แก้วเดียวกับที่ตวงน้ำเมื่อกี้นี้
Poi si fa così, in modo che tutta l'acqua copra il couscous,
เกลี่ยให้มันเท่ากัน
perché deve essere coperto dall'acqua.
แล้วก็ปิดฝาเอาไว้
E si richiude. E ora circa 5 minuti.
ประมาณ5 นาที เมื่อมันแบบมันอืดขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน หลังจาก5 นาทีโดยประมาณนะคะ วู้
Vedi, il couscous ha assorbito tutta l'acqua. Si sgrana un po' e poi si butta nel piatto. Leo.
เสร็จแล้วคุสคุส ผัดพริกถั่วก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ โอ้ใช้พริกแกงตำเองนะ หอมมากนะคะ กระต่ายอบในกระทะก็เสร็จแล้ว
Oh, ma
หอมใช่ไหม
che c'è anche l'ombettini, guarda.
ใช่
Buono.
มีตับด้วย
Arroyo.
กินไปเถอะ
Arroyo.
ข้าวก็หุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวยร้อน ต่อมานะคะ ก็จะมาผัดผักบุ้ง กระเทียมกับพริกนะคะ อยากจะเป็นสิทุกคนเห็นไหมกุ๊กไก่ใส่แจ็คเก็ตอะ <laughs> เวลาผัดหรือทอดอะไรนะคะต้องแบบนี้ชุดนี้มาเต็ม ชุดนี้นะคะป้องกันน้ำมันกระเด็นสุดฤทธิ์ กลัว เพราะมีประสบการณ์เลวร้ายนะคะเวลาทอดหรือผัดอะไรน้ำมันกระเด็นนะแต่ตรงนี้เลยนะคือแบบกลัวมากเลยนะคะตั้งแต่ครั้งนั้นนี่แบบโหยป้องกันสุดฤทธิ์ เฮ้ยผักบุ้งผักบุ้งลงไป ผู้ช่วยมาแล้ว ร้อนนะพี่รักระวัง
Guardate, guardate qui, qui sonorità.
น้ำปลา ซอสหอยนางรม สีสวยมากผัดผักบุ้งของเรานะคะ เสร็จแล้ว วันนี้นะคะพี่มิกจะกินผักบุ้งแกล้มกับกระต่ายแล้วก็คุสคุส นางบอกว่าอยากลองมานานแล้วนี่เป็นครั้งแรกนะปกติจะกินกับข้าวตลอด
Io mangio, eh. Mm. Amore, buono, coniglio è buono,
È salato giusto, è cotto bene.
è buono, buono.
เสียดายไม่กินกระต่าย
Mm.
กระต่ายอร่อยมาก
Fa buono noi.
อร่อยไหมผักบุ้ง
Mm.
สดสดกรอบกรอบๆจากสวนของเรา
E il couscous ci sta anche bene.
นะใช่ไหม
Sì.
กุ๊กไก่ก็จะกินคูสคูสนะวันนี้ไม่กินข้าวเดี๋ยวจะกินคูสคูสกับผัดพริกถั่วแล้วก็ผัดผักบุ้ง
Mm. อร่อยมาก
พี่มิกนี่ชอบมากผัดผักบุ้งชอบมากเลยใช่ไหม
Mm.
เมื่อก่อนตอนอยู่ไทยกินเกือบทุกวันกินบ่อยมาก
Semplice e buono.
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
ผักสดๆของเราเองอะเนาะแล้วผักบุ้งอะมันกรอบมากนะคะเพราะว่ากุ๊กไก่รดน้ำแบบเยอะมากอะ
Pat boom, bicchiere di vino. <laughs>
นี่ของกุ๊กไก่นะคะ คุสคุส ผัดพริกถั่วแล้วก็ผัดผักบุ้ง อร่อย คุสคุสนี่นะคะว่าชอบมากเลย ทำกินกับพวกเขาเรียกอะไรเนื้อผัดผัดผักอะไรแบบนี้จะเข้ากันมากเลย เนื้อตุ๋น ถั่วหวานมาก น้ำหวานยังไม่มากินนะคะ น้ำหวานกินข้าวดึก ผัดผักบุ้งหน่อย เสียดายมากเลยไม่มีเต้าเจี้ยว กุ๊กไก่ชอบผัดผักบุ้งใส่เต้าเจี้ยว แต่พี่มิกอะชอบแบบนี้มากกว่า นางบอกผัดง่ายๆแบบนี้นางชอบมาก กรอบ เมนูบ้านๆง่ายๆที่พ่อลูกขอมา เป็นเมนูจากผักสดๆจากสวนของพวกเรา ผักปลอดสารทั้งนั้นเลย อร่อยมาก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Allora, Ma questa salsa di soia, amore, non era gli semini dentro, lì, che c'è?
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มี
Eh,
ไม่มี
però ci stava bene.
พี่มิกถามถึงเต้าเจี้ยวล่ะทุกคน กูไก่ทึ่งมากเลย คิดว่านางจำไม่ได้ นางชอบนะ
Sì, perché
ผัดผักบุ้งใส่เต้าเจี้ยว
quando ce la facevi là dal tuo babbo, mi ricordo c'era, era buona. Oh, è buona anche così, è buonissima, non è che poi cambi, però ci sta bene quella lì.
เดี๋ยวครั้งหน้าทำให้เต้าเจี้ยวหมด
Ciao,
เนี่ยเมนูเนี้ยคืออะไร
ก็ผัดผักบุ้งไง
ถามป้าดิ
อ่ะถามเหรอ
ถามป้า
บับเบิ้ล <laughs> ก็ไม่ใช่เคี่ยวมาคุย
Pat pat boom,
พูดดังๆนี่
pat pat boom.
เออก็ได้อยู่เลย
ได้นะได้ใช้ได้
เออได้อยู่ อืมได้
La pronuncia
No.
ป้าแกยังกินไม่อิ่มเลย ดูดิ ตักกี่รอบแล้วเนี่ย
อืม
Io ho già finito di mangiare da un po' di tempo, lei è appena arrivata. Te sei ancora a mangiare.
E si è iniziato insieme.
อืม
เสียดายไม่มีเต้าเจี้ยวอ่ะ
อร่อยแล้ว
เดี๋ยวไปไชน่าทาวน์ซื้อเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวหมด
Mangiare è un piacere,
ค่ะกินไปค่ะ
อืม
กินไป
non è solo per campare, per vivere e allora bisogna mangiare, ma è anche un piacere, no? E allora io me lo gusto.
อร่อยดีไหมลูก
อืมอืมอืม
บอกด้วยอันนี้
อ๋ออันนี้ผัดพริกถั่ว
<laughs> นึกว่าจะเล่นผัดผักบุ้งอีก <laughs> ไม่เอาแล้วนะพอแล้วอะวันนี้ผัดผักบุ้งลอยเต็มไปหมดเลยอะ
Papà buona dai.
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ผัดผักบุ้งเบื่ออย่า ดูหน้าปลาดิ
ชอบไงชอบ
No, perché ora io vi gioco, no, ora. <laughs> Con questo papà gioco, mi diverto.
E ora vai in Thailandia, tu lo vuoi, se lo vuoi mangiare tu dici ผัดผักบุ้ง
No, io no, me lo può fare dalla mamma finché c'è nel campo. <laughs> Può tagliare per mangiare papà
โอ้ยพอได้แล้ว จะให้ลูกพูดถึงผัดพริกถั่ว บาสผัดผักบุ้ง
ผัดพริกบุ้งไง
ไม่เอา
ผัดพริกบุ้ง
มันไม่ใช่ อุ้ย
Ma fa per giocare, no?
Mi prendi in giro?
Di certo, perché pensi che facevi?
Non mi sento nulla comunque.
Guarda. Neanche io sto proprio bene. E a stomaco pieno.
ตีไปตีมาพุงระเบิด
Ah!
เต่งตึงซะขนาดนั้นเต่งตึงไปเลยอาหาร โอ้ยตักกี่รอบเนี่ย อร่อยไหมลูกพริกแกงแม่ตำเอง
อืม
มองแม่ทำไมแม่ไม่ได้สั่งให้ยกนิ้วสักหน่อยมองแม่เหมือนกับแม่สั่งให้ทำโอ้ยไม่นะ
Però ci sta. Eh?
เปล่า ก็มองแล้วแบบโอเคไหมเพราะมันอร่อย